สุยนั่นแหละที่หอมสุยในไลฟ์สดนั่นแหละ <laughs> ผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือจ้ะเนาะ แล้วก็มีต้มไก่ ไลฟ์สดจบแล้วก็ยังออกจากห้องบ่ได้ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ตามกดไลค์กด ใจให้เพื่อนๆเนาะต้มไก่บ้าน สุยนั่นแหละที่หอมสุยในไลฟ์สดนั่นแหละ <laughs> ผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือจ้ะเนาะ แล้วก็มีต้มไก่ เขาเอิ้นว่าชีวิตของครีเอเตอร์ อย่างแท้เนาะ บ่มีเวลาเป็นตัว ไก่ไก่รุ่นเดียวกับพ่อใหญ่ <laughs> จังใดจังว่ารุ่นเดียวกับพ่อใหญ่หนังมันเหนียวพี่น้อง <laughs> พี่น้อง <laughs> ใครหัวเราะซะเถาะ หนักหนาไปทุกมื้อแล้วมากินข้าวในห้องนอนพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปตักข้าวมากินในห้อง มื้อนี้ก็มีผัดเผ็ดจ้ะ ผัดเผ็ดหอม ไปเติมอันนี้มาไปเติมแกงหน่อไม้มาพี่น้อง เติมแกงหน่อไม้ เฮ็ดจังใดก็ กินหม่องใดก็ พี่น้อง <laughs> ใครหัวเราะซะเถาะ หนักหนาไปทุกมื้อแล้วมากินข้าวในห้องนอนพี่น้องเอ้ย ต้มไก่บ้าน ไลฟ์สดจบแล้วก็ยังออกจากห้องบ่ได้ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ตามกดไลค์กด ใจให้เพื่อนๆเนาะ ไลฟ์สดจบแล้วก็ยังออกจากห้องบ่ได้ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ตามกดไลค์กด ใจให้เพื่อนๆเนาะ ไลฟ์สดจบแล้วก็ยังออกจากห้องบ่ได้ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ตามกดไลค์กด ใจให้เพื่อนๆเนาะ <laughs> ถ่ายรูปไปนำกินไปนำพี่น้อง ที่แรกก็ว่าจิบ่ไลฟ์เอ้ย ว่าจิบ่ บ่เฮ็ดคลิปดอกกินข้าวเนาะ บ่มีแนวอวดพี่น้องล่ะ เขาเอิ้นว่าชีวิตของครีเอเตอร์ อย่างแท้เนาะ บ่มีเวลาเป็น มื้อนี้กินผัดเผ็ดหมู เนาะ ฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ดงาน ก็เลยไปตักข้าวมากินในห้อง มื้อนี้ก็มีผัดเผ็ดจ้ะ ผัดเผ็ดหอมลงตัวเองดอกจ้ะ มีเวลาอยู่แต่กับเพื่อนๆกินข้าวก็กินกับเพื่อนๆนะเนี่ย รุ่นเดียวกับพ่อใหญ่ <laughs> เขาเอิ้นว่าชีวิตของครีเอเตอร์อย่างแท้เนาะ บ่มีเวลาเป็นไปจ้า ที่ฟ้าวไปเที่ยวบ้านหมู่ คุยให้เพื่อนๆฟัง กินมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ มื้อนี้กินต้มไก่แซ่บคือเก่า อืม แซ่บๆ คุยให้เพื่อนๆฟัง กินมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ มื้อนี้กินต้มไก่ รุ่นเดียวกับพ่อใหญ่ <laughs> พี่น้อง <laughs> ใครหัวเราะซะเถาะ หนักหน้าไปทุกมื้อแล้ว มากินข้าวในห้องนอนพี่น้องเอ้ย คุยให้เพื่อนๆฟัง กินมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ มื้อนี้กินต้มไก่ <laughs> ถ่ายรูปไปนำกินไปนำพี่น้องคิดองตัวเองดอกจ้ะ มีเวลาอยู่แต่กับเพื่อนๆ กินข้าวก็กินกับเพื่อนๆนะเนี่ย <laughs> ถ่ายรูปไปนำกินไปนำพี่น้องไลฟ์สดจบแล้วก็ยังออกจากห้องบ่ได้ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ตามกดไลค์กดใจให้เพื่อนๆเนาะไป ก็อยากอายบ่กล้าเฮ็ดคลิป <laughs> คิดไปคิดมาเอ้าบ่มีคลิปลงด้วยเนี่ยบ่มีคลิปลงเนาะบ่มีคลิป มื้อนี้กินผัดเผ็ดหมู เนาะ ฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ดงาน ก็เลยไปตักข้าวมากินในห้อง มื้อนี้ก็มีผัดเผ็ดจ้ะ ผัดเผ็ดหอม ไก่ไก่รุ่นเดียวกับพ่อใหญ่ <laughs> จังใดจังว่ารุ่นเดียวกับพ่อใหญ่หนังมันเหนียวพี่น้อง <laughs> ก็เลยไปตักข้าวมากินในห้อง มื้อนี้ก็มีผัดเผ็ดจ้ะ ผัดเผ็ดหอม <laughs> ถ่ายรูปไปนำกินไปนำพี่น้อง เขาเอิ้นว่าชีวิตของครีเอเตอร์อย่างแท้เนาะ บ่มีเวลาเป็นตัว ไก่ไก่รุ่นเดียวกับพ่อใหญ่ <laughs> จังใดจังว่ารุ่นเดียวกับพ่อใหญ่หนังมันเหนียวพี่น้อง <laughs> ต้มไก่บ้าน ที่แรกก็ว่าจิบ่ไลฟ์เอ้ย ว่าจิบ่ บ่เฮ็ดคลิปดอกกินข้าวเนาะ บ่มีแนวอวดพี่น้องล่ะ สุยนั่นแหละที่หอมสุยในไลฟ์สดนั่นน่ะ <laughs> ผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือจ้ะเนาะ แล้วก็มีต้มไก่ อืม ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งจ้ะเนาะ ก็เลยไปตักข้าวมากินในห้อง มื้อนี้ก็มีผัดเผ็ดจ้ะ ผัดเผ็ดหอม ที่แรกก็ว่าจิบ่ไลฟ์เอ้ย ว่าจิบ่ บ่เฮ็ดคลิปดอกกินข้าวเนาะ บ่มีแนวอวดพี่น้องล่ะ ไลฟ์สดจบแล้วก็ยังออกจากห้องบ่ได้ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ตามกดไลค์กด ใจให้เพื่อนๆเนาะ ไป ก็อยากอายบ่กล้าเฮ็ดคลิป <laughs> คิดไปคิดมาเอ้าบ่มีคลิปลงด้วยเนี่ยบ่มีคลิปลงเนาะบ่มีคลิป อืม ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งจ้ะเนาะ คุยให้เพื่อนๆฟัง กินมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ มื้อนี้กินต้มไก่ สุยนั่นแหละที่หอมสุยในไลฟ์สดนั่นน่ะ <laughs> ผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือจ้ะเนาะ แล้วก็มีต้มไก่ แซ่บคือเก่า <laughs> อืม แซ่บๆ ความพิเศษ ไก่บ้าน คุยให้เพื่อนๆฟัง กินมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ มื้อนี้กินต้มไก่ อืม ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งจ้ะเนาะ ความพิเศษ ไก่บ้าน ที่แรกก็ว่าจิบ่ไลฟ์เอ้ย ว่าจิบ่ บ่เฮ็ดคลิปดอกกินข้าวเนาะ บ่มีแนวอวดพี่น้องหลาย พี่น้อง <laughs> ค่อยหัวเราะซะเถาะ หนักหนาไปทุกมื้อแล้วมากินข้าวในห้องนอนพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ่ายรูปไปนำกินไปนำพี่น้อง ไลฟ์สดจบแล้วก็ยังออกจากห้องบ่ได้ ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ตามกดไลค์กด ใจให้เพื่อนๆเนาะ เขาเอิ้นว่าชีวิตของครีเอเตอร์ อย่างแท้เนาะ